เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่คลิป Elemental Master สายฟรี 24 ชั่วโมง part 2 หรือก็คืออัปเกรดขึ้นเป็น 48 ชั่วโมงนะครับ ก็แน่นอนละครับว่าหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ย เราทำคลิป Elemental Master สายฟรี 24 ชั่วโมงไปใช่ไหม มันจบที่เลเวล 173 ครับ และผมก็เปิดโหวตขึ้นมาว่าคุณอยากจะดูสายฟรี 24 ชั่วโมงอาชีพไหนต่อ และแน่นอนครับว่าอาชีพที่ผลโหวตเป็นอันดับหนึ่งก็คือ Elemental Master ต่อจากตัวเดิมเป็น 48 ชั่วโมง แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะต้องบอกเอาไว้ก่อนนะครับ ว่าคลิปนี้เนี่ยมันแบ่งเป็น 2 ช่วงครับ คือช่วงครึ่งแรกของ 48 ชั่วโมงเนี่ย มันยังเป็นอยู่ในช่วงกิจเก็บเลเวลอยู่ครับ กิจเก็บเลเวลตอนปีใหม่นะคลิปนี้ดองมานานเลยแหละ ช่วงครึ่งแรกเนี่ยมันยังอยู่ในกิจเก็บเวล ก็จะมีตี้เก็บเวลเยอะ จะมีเซิร์ฟคูณ จะมีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดอีเวนต์ใช่ไหมกับช่วงประมาณครึ่งหลัง ก็คือประมาณ 70% 60% ที่เหลือเนี่ย มันจะเป็นช่วงหลังหมดกิจไปแล้วครับ ก็เซิร์ฟจะไม่คูณแล้ว ไม่มีตี้เก็บเวลแล้ว ต้องเล่นคนเดียวแล้วเหงาๆ เหมือนเกมออฟไลน์ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับช่วง 2 ช่วง ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปวิดีโอกันเนี่ย ต้องบอกก่อนว่า เมื่อตอนที่แล้วเกิดอะไรขึ้น ตอนที่แล้วนะครับผมหลังจากจบ 24 ชั่วโมงไปเนี่ยเลเวลของผมเนี่ยมันคือ 173 ใช่ไหมแล้วไอเทมที่มีก็คือในช่วงกิจเนี่ยของมันแพงเราก็จะหามาได้ก็คือหมวกเทมบวก 4 ในราคา 150,000 เซนีครับ แล้วก็การ์ดใส่มัฟก็คือการ์ดชิบะราคา 100K เหลือคือ 100,000 เซนีพอดี ส่วนไอเทมชิ้นอื่นในตัวทั้งหมดนะครับเป็นรูว่างล้วนๆเลย สาเหตุก็เพราะว่าไอเทมมันแพง เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงกิจเก็บเลเวลครับ การ์ดแต่ละชิ้นเนี่ยใบหนึ่ง 10M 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 หมดเลยครับ แต่จนเลเวล 173 แล้วเนี่ย ผมเพิ่งหาเงินได้แค่ M นิดๆแค่นั้นเอง ก็เลยไม่มีไอเทมสวมใส่ในส่วนอื่นเลย จากนั้นนะครับ ชั่วโมงที่ 25 ครับผม เรายังอยู่กันในช่วงกิจเก็บเลเวลปีใหม่นะ แต่ว่าตอนช่วง 170 บวกเนี่ยยังไม่มีตี้เก็บเวลครับ ผมก็เลยไปเดิน quest episode ก่อน เพราะว่าการที่เราจะเปลี่ยน Elemental Master ได้นะ เราจะต้องเสร็จ quest episode 16.1 16.2 17.1 และ 17.2 เนื่องจากว่า quest เปลี่ยนอาชีพคลาส 4 Elemental Master เนี่ย เราต้องเสร็จ quest 17.2 เพื่อไปเปลี่ยนอาชีพใน map 17.2 นะครับผมก็เลยเดิน quest รอไปก่อน แล้วในระหว่างที่ผมเดิน quest จนเปิด map เสร็จแล้วนะ มันก็มีตี้เก็บเลเวลที่ดันมดพอดีครับ ผมก็เลยเท quest ป้ายกลางทางที่กำลังเดินอยู่ แล้วก็มาเก็บเวลที่ตี้ก่อน แต่มันก็เหมือนกับบาปกรรมที่ตามทันครับ เพราะว่าตอนที่เลเวล 174 กับอีก 90 เปอร์เนี่ย ดันมดตี้แตกเรียบร้อยเลย ทั้งที่แค่อีก 10 เปอร์นะ ผมก็จะไปลงแมกมาได้แล้วเว้ย ผมเลยต้องไปหาปาร์ตี้ที่ป่าบาโฟ เพื่อให้เลเวล 175 ก่อน และพอผมเลเวล 175 ได้นะครับ ผมก็ทำการชดใช้บาปกรรมด้วยการเทตี้ที่ป่าบาโฟเลย 175 ปุ๊บกดออกเลย แล้วก็ย้ายไปเวลที่แมกมา3กับปาร์ตี้ใหม่นะครับ ดูดไวกว่าเดิมแบบเบิ่มๆเผลอแป๊บเดียวเนี่ยผมก็เลเวล 180 เลยครับไม่รู้ว่าถ้ายังอยู่ที่บาโฟเนี่ยจบวันจะ 180 หรือเปล่า ผมก็เลย180 แล้วพักเบรกดีกว่า นอนนอนนอน เสร็จแล้วพอวันถัดมานะครับ ผมเนี่ยโชคดีมากเลยครับ เปิด stream มาปั๊บได้ตี้เลยแมกมา3ผมก็เลยเกาะเวลยาวๆเลยครับ จน 188 และแน่นอนครับว่าจบวันเนี่ยเราก็ไปนอนตอน 188 พอวันถัดมาครับผม พอผมลงแมกมา3ได้เนี่ยต้องบอกเลยว่าการเงินเนี่ยมันดีขึ้น เพราะว่าขยะเนี่ยชิ้นหนึ่งมันก็หลายร้อยใช่ไหมแล้วก็ไอเทมสวมใส่ชิ้นหนึ่งก็หลายหมื่น แถมยังมีพวก Shadow Decon กับ Celunium ด้วย ซึ่งไอตอนนั้นเนี่ยมันยังแพงมากนะถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงหลังจากดันนากาเข้าทุกอย่างมันถูกเละเทะหมดเลย แต่ตอนนั้นน่ะหูมันแพงมาก Shadow Decon ก้อนหนึ่งเนี่ยหูหลายหมื่น ขายไปแป๊บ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 เนี่ยได้เงินมา 4.9M ทุกอย่างแพงทุกอย่างดี แถมมีกิจมีคูณ drop มีนู่นนี่นั่นได้มา 4.9 ครับ ผมเลย login เข้าตัวพ่อค้าเลย แล้วก็ไปเดินผ่อนหาของมาอัปเกรดตัวเพิ่ม ไอ้ช่วงกิจ peak ๆตอนแรกเนี่ยการ์ดแต่ละใบมันจะอยู่ 10M 20M 30M ใช่ไหมแต่พอตอนเนี้ยมันเป็นช่วงท้ายกิจ อันนี้จะเป็นช่วงท้ายกิจนะยังไม่หมดกิจพอท้ายกิจเนี่ยราคามันลูดลงแบบเยอะมากเลยครับการ์ดหลายใบจากราคา 10M เนี่ยก็เหลือแบบ 400,000 700,000 800,000 1M 1.5M อย่างเงี้ยผมก็เลยไปซื้อ Sweet Nightmare มา 1.2M เพื่อกันขัดไล่นะครับ แล้วก็ซื้อ Bookworm มา 2 ใบ ในราคา 1.7M เพื่อเพิ่ม damage Psychic Wave ใบละ 10% และเพิ่ม damage Diamond Dust ใบละ 10% แถมยังได้ max เลือด max SP และก็ค่า INT เพิ่ม damage skill นิดนึง ก็ถือว่าเป็น choice ที่ดีในงบตอนนี้นะครับ ส่วนรองเท้าเนี่ยผมยังซื้อไม่ได้ เพราะว่าการ์ดหมาเน่าเนี่ยมันราคาใบละ 4.9M เลยก็คือซื้อไม่ไหว ก็ต้องไปฟาร์มเพิ่มถ้าอยากได้ ส่วนการ์ดส่วนหมวกไม่มีอะไรที่เพิ่ม damage ดีๆได้ ผมก็เลยปล่อยรูว่างทิ้งไปเลยครับ และในชั่วโมงที่ 30 นะครับ ก็เป็นช่วงที่หมดกิจเก็บเลเวลไปแล้วครับผม เซิร์ฟไม่คูณ ตี้ไม่มี คนเลิกเล่น มันก็เลยไม่มีตี้เก็บเวล ผมเลยไปเดิน quest ป้ายแทนครับแน่นอนเดินคนเดียวไม่มีใครเดินด้วย แล้วพอจบวันผมก็นอนตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งไม่มีตี้เก็บเลเวลอีกแล้วครับ อย่างว่าแล้วนะ ตอนพอมันหมดกิจแล้วมันก็ไม่มีคนเก็บเวลแล้วครับ เขาไปวนนันกันหมดใช่ไหม แต่ระหว่างที่ผมกำลังเดิน quest ป้ายในวันนี้อยู่เว้ยอยู่ๆมันก็มีคนลุกขึ้นมาเก็บเลเวลกัน4คนผมก็เลยไปเข้าตี้เก็บเวลแล้วก็อยู่กันอย่างนั้นแหละ4คนไปเรื่อยๆเสร็จแล้วตี้มันก็แตก โดนหัวตี้เทครับพอเก็บเลเวลไปได้ประมาณสักแบบ ชั่วโมงนึงอ่ะแล้วแบบปาร์ตี้มันเฮ้ย เราอยู่กันแค่นี้เองว่ะมันหาคนเพิ่มไม่ได้เลย เราไปดีกว่าหัวตี้อะไรหัวตี้ก็ลาก่อนแหละหัวตี้ไปคนแรกเลยเปิดก่อนเลยหัวตี้เทตี้ครับผมเลยต้อง กลับไปเดิน quest ป้ายอีกครั้งจบวันไปเลเวล197และเช่นเคยครับผมตื่นเช้ามาวันใหม่ไม่มีตี้อีกแล้วครับผมก็เลยเดิน quest ป้ายไปยาวๆจบวันเลเวล200พอดีเป๊ะโอ้โหดูสิขนาดไม่มีตี้นะเดิน quest ป้ายแค่วันเดียวครับเลเวลจาก197เป็น200ได้มา3เลเวล และแล้ววันดีเดย์ก็มาถึงครับผมตื่นเช้ามาเปิด stream มาพร้อมกับเลเวล200ไปเดิน quest เปลี่ยนคลาส4เดินไม่นานประมาณครึ่งชั่วโมงไอ้ quest class 4ของสายเวทมันง่ายเพราะว่ามันแค่เดินเดินคุยคุยแล้วก็ตีมอนอ่อนๆเลเวล140 130 170ไม่เหมือน Dragon Knight ครับที่ให้เราไปตีอะไรก็ไม่รู้มอนเลือดเป็น10ล้านออร่าเขียวก็แย่แล้วคุณอันนี้แป๊บเดียวเปลี่ยนเลยประมาณครึ่งชั่วโมงเสร็จ แล้วก็โชคดีมากที่หลังจากผมเปลี่ยนคลาส4ได้นะครับ ก็มีปาร์ตี้เก็บเวลที่นีฟเฮมพอดีเลยซึ่งมันเป็นปาร์ตี้คุณภาพด้วยเพราะว่ามีทั้งบีมีทั้งถุง เกาะเวลดูแป๊บเดียวนะครับผมก็มี job พอที่จะเปรี้ยวซ่าด้วยการวน skill class 4ไถมอนได้แล้ว ต้องบอกก่อนว่าชีวิตก่อนหน้าเนี่ย ก่อนกับหลังเนี่ยเปลี่ยนกันเป็นคนละอย่างกันเลยครับ อาชีพ meta ของฟรีจบมอนเลือดเป็น10ล้านได้สบายเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตอนเรายิง Psychic Wave เนี่ยเราก็มี cooldown 2วิใช่ไหม damage เม็ดละ200,000อะไรอย่างงี้โอ้โหกว่ามอนจะตาย แล้วคุณดูสิ พอผมเปลี่ยนคลาส4ได้พอผมมี skill class 4ให้วน กด skill รูดปืด เป็นไงมอนเลือด10ล้านละลายครับโอ้โหจบวันผมเลเวล203เก็บเวลแบบมีความสุขมากหลังจากมี skill class 4แล้ว แล้วพอตื่นมาอีกวันหนึ่ง ไม่มีตี้ครับเดิน quest ป้ายจบวันได้205คุณอาจจะคิดว่า เฮ้ยมันคงจะมีปาร์ตี้บ้างแหละไม่มีครับวันถัดมาผมก็ไม่มีตี้ วันถัดมาผมก็ไม่มีตี้ครับผมก็เลยไปเดิน quest ป้ายต่อครับแต่จบวันเนี่ยเลเวลผมเป็น215เลยนะ ถ้าจำไม่ผิดวันนั้นผมดอง quest ไว้2วันมั้งแล้วผมค่อยมาส่งทีเดียว และแน่นอนครับจบวันถัดมาครับเริ่มวันใหม่ไม่มีตี้ไปเดิน quest ป้ายต่อ เดิน quest ป้ายกันยาวนะผมบอกเลยแต่ว่าระหว่างที่ผมเดิน quest ป้ายวันนี้เนี่ย เดินไม่ได้ครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ โชคดีครับที่มันมีตี้ที่ดันมุนหนึ่งก็เลยมาเก็บเวลเป็นตี้แป๊บหนึ่งเสร็จแล้วก็ไปส่ง quest ป้ายก่อนนอนจบวันเดียวผมได้เลเวล221 ส่วนวันถัดมาครับ อันนี้โชคดีหน่อย เพราะว่ามีตี้ที่ดันมูล1ตั้งแต่เริ่มวันเลยนะ จนจบเนี่ยได้เลเวล 224 เก็บเวลที่มอนอย่างเดียวไม่เดิน quest เลยได้มา3เวลครับ แต่พอวันถัดมาครับ ไม่มีตี้อีกแล้วครับ ก็เลยไปเดิน quest ป้ายคนเดียวครับ จบวันได้เลเวล 225 ครับ และวันสุดท้ายครับผม วันนี้ก็ไม่มีตี้อีกแล้ว มันไม่มีตี้ยาวๆเลยครับ หมดกิจเนี่ย ผมก็เลยไปเดิน quest ป้ายต่อ แต่ว่าที่มันเพิ่มมาก็คือในวันนี้เนี่ย ผมเอาตัวพ่วงมาเดิน quest ด้วยครับ พอจบวันครบ 48 ชั่วโมงใช่ไหม ก็จบที่เลเวล 225 แหละ เพราะว่ามันเดิน quest แล้วมันได้เปอร์ไม่เยอะ เพราะว่าพอเลเวล 220 ขึ้นไปแล้วเนี่ย เดิน quest วันหนึ่งเนี่ยอาจจะได้ไม่ถึง1เวลนะครับ มันก็เลยจบไปที่เลเวล 225 ในสายฟรี 48 ชั่วโมง เพิ่มเติมคือผมเริ่มมาตัวพ่วงมาเดินด้วยแล้ว เพื่อที่จะทำให้คอนเทนต์สายฟรีตัวถัดๆไปเนี่ยมันดีขึ้น ส่วนเรื่องของไอเทมนะครับ ก็คือไม่มีอะไรที่อัปเกรดได้เลยครับ เพราะว่าหาเงินได้ไม่พอ ต้องบอกก่อนว่า พอเราซื้อของเรียบร้อยแล้วเนี่ย ได้การ์ดที่เสื้อได้การ์ดที่ประดับมาเนี่ย หาเงินเพิ่มไม่พอที่จะซื้อการ์ดในแมเวลิตส่วนรองเท้าครับ เพราะว่ามันแพง แต่ว่าขนาดไม่ได้อัปเกรดของเลยนะ มีเพิ่มเติมก็แค่แบบ อ๋อ level up แล้วก็อัพ SPL เพิ่มได้เนี่ย ก็ยิงมอนตายได้สบายมากเลยครับ เน้นวน skill รัวๆ ส่วนการลด flick เนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อของลด flick เพิ่มเลย ถ้าสังเกตนะ โดยตัวผมเนี่ยไม่มีอะไรที่ลด flick เลย นอกจากรองเท้าเกตที่ลดได้แค่ 0.5 วิครับ แต่ผมใช้ summon ลูกลมเลเวล 2 มาเรียกปุ๊บ พอเรียก summon ปุ๊บ มันจะลด flick ให้เพิ่มอีก 1 วิทำให้ flick ผมเนี่ยลดได้ 1.5 วินาทีพอดี และทำให้ผมสามารถ flick 0 วินาทีได้ แล้วก็ยิงตุ้ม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  แต่มันมีข้อเสียนะ คือถ้าเกิดว่าใช้ summon level 2อ่ะ มันจะทำให้ Psychic Wave เราเป็นธาตุลม แต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าเราใช้ skill วนของคลาส4ไง มันก็จะมีธาตุไฟ ธาตุลม แล้วก็ธาตุพิษใช่ไหม3ธาตุ ส่วนถ้าเกิดว่าตอนนี้เราอยากจะไล่หลอดอ่ะ เราแค่หาของลดไล่มาใส่เพิ่ม ก็ไล่หลอดได้แล้ว แต่ว่าผมไม่ได้ใส่เพิ่ม เพราะว่าเซต 17.1 17.2 ที่มันมีลดไล่เยอะเนี่ย มันแพง ก็คุณคิดดูดิว่าการ์ดใบละ 5M ยังหาตังค์ซื้อไม่ได้เลยอ่ะ จะให้ผมไปใส่เสื้อ 17.1.2 ตอนนั้นเหรอ ตอนนั้นนี่ตัวละ 50-60M เลยนะ ซื้อไม่ไหวครับ ฟาร์มไม่ทันจริงๆ แต่พวกคุณอาจจะสังเกตได้นะว่ามันมีไอเทมเพิ่มมา 2 ชิ้นที่ผมใส่อยู่ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นคอมเมนต์จากทางบ้านที่เขาบอกว่า ไอตัวเนี้ยมันดูเล่นลำบากมากเลย ตอนที่เล่น Dragon Knight มันดูสบายกว่านี้เยอะเลยครับ เอาของเพิ่มได้ไหมแบบ คือไม่จำเป็นต้องไปซื้อของก็ได้เพราะว่าถ้าอย่างเราใส่ 17.1.2 เนี่ย เราต้องซื้อใช่ไหม แต่แบบคุณสามารถเอาของ quest มาใส่เพิ่มได้นะ ผมก็เลยเอา City Map มาใส่กับ Royal Guard Shield มาใส่ ถามว่าทำไมมาใส่ได้ล่ะ ก็เพราะว่าไอเทม2ชิ้นเนี่ยมันเป็นของรางวัลที่ได้จากการเดิน quest EP 16.1 ประดับ City Map เนี่ย มันทำให้เราใช้ AG Up Level 3 ได้ทำให้เราเดินไวขึ้นวิ่งไวขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยเว้ยผมเดินแบบเดินอย่างเดียวโดยที่ไม่มี buff AGI แล้วแม่งเดินช้ามาก คนใน stream ก็แบบ เอาง่ายๆเลยอ่ะ ขนาดพวกคุณที่เล่นเกมอ่ะ แล้วไม่มี buff AB อ่ะ พวกคุณยังร้องอ่ะ แบบขอ AB ขอ AB ขอ AB แล้วผมเดินแบบไม่กด AB อ่ะ แล้วแบบ คนใน stream นี่ผื่นขึ้นเลยอ่ะผื่นขึ้นแล้วแบบเกาไม่หยุดเลย กดใช้ buff AGI เถอะครับ อย่างเงี้ย เสร็จแล้วตัวโล่ Royal Guard เนี่ยก็ไม่มีอะไรมาก มันสามารถใช้ skill Shield Spell level 1ได้ ซึ่งไอ Shield Spell level 1เนี่ย มันก็คือยาเด้งเลือดนั่นแหละครับ เรามาใช้กด buff เด้งเลือดเพื่อฟื้นเลือดขึ้น เพราะว่าแน่นอนสายฟรีในคอนเทนต์นี้นะ มันไม่มีตังค์ไปซื้อปั๊ม ต้องหวังพึ่ง buff จากกิจก็คือยาเด้งเลือด3สี หรือต้องหวังพึ่งให้ B เนี่ยกดใช้ skill เด้งเลือดให้เรา ทีนี้พอมีโล่ Royal Guard Shield มาเนี่ย ผมก็เปรี้ยวซ่าได้มากขึ้น ไปชนมอนตัวนู้นตัวนี้ได้สบายขึ้นครับ ก็ เขาก็บอกว่ามันหยวนๆนะครับ คุณใส่ไปเถอะคอนเทนต์มันจะได้สนุกขึ้น คนดูจะได้ไม่มีผื่นขึ้นด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยเอามาใส่ แล้วก็คิดว่าคอนเทนต์สายฟรีหลังจากเนี้ยไอ้ Royal Guard Shield กับประดับ City เนี่ยก็เดี๋ยวจะเอามาใส่ไว้เรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นของที่ได้ฟรีจากการเดิน quest นะ แล้วก็ผมก็คิดว่านะ เดี๋ยวถ้าเป็นซีรีส์ถัดๆไปเนี่ย ผมคิดว่าเราคงจะได้ ฟาร์มของจาก EP 16 17 มาใส่ด้วย เราจะไม่ได้ไปโฟกัสที่คอนเทนต์เก็บเวลเพียวๆแล้วแต่ว่าต้อง spoil ก่อนว่าคลิปหน้าเนี่ยยังเป็นคอนเทนต์เก็บเวลอยู่ เพราะว่ามันเสร็จไปแล้วหลายเดือนแล้ว แต่ยังไม่ได้ตัดเฉยๆ เดี๋ยวรอชมกันได้นะครับสำหรับคลิปซุปโน 24 ชั่วโมง และสำหรับวันนี้นะครับ ซีรีส์ Elemental Master 48 ชั่วโมงก็จบลงที่ตรงนี้ครับผม และสำหรับคลิปต่อๆไปจะเป็นอาชีพอะไรก็อย่าลืมไปโหวตอาชีพสายฟรีที่อยากดูกันนะครับ แต่คลิปหน้า spoil ไว้เลยว่าเป็น Super Novice เพราะเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม